ความพร้อมครั้งสุดท้ายก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์คัพ สองพันสิบสอง ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าของแชมป์ลีกคัพสองสมัยจากประเทศไทยพบกับนาโกย่าแกมปัสเอสจากญี่ปุ่นเจ้าของแชมป์เจลีกเมื่อปี สองพันสิบ โดยก่อนเกมการแข่งขันวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้วันนี้เราจะมาดูว่าทั้งสองสโมสรใครจะมีความพร้อมมากกว่ากัน เริ่มกันที่ทีมเยือนนาโกย่าแกมปัสเอสหลังจากเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพวกเขาก็ไม่รอช้ามุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมทันที โดยยอดทีมจากญี่ปุ่นทีมนี้ใช้เวลา สิบเอ็ด วันในการเก็บตัวที่ดินแดนล้านนาพร้อมกับลงอุ่นเครื่องไปทั้งหมด สอง ครั้งโดยเกมแรกเอาชนะเชียงใหม่ทีมแกร่งจากดิวิชั่นสองไป สี่ศูนย์ และเกมที่สองเอาชนะรวมดาราท้องถิ่นเชียงใหม่ไปแบบสบายเท้า แปดต่อศูนย์ โดยทั้งสองเกมอุ่นเครื่องนั้นใช้ผู้เล่นผสมผสานกัน ซึ่งดาแกนสปาโกวิชกุนซือของพวกเขาค่อนข้างพอใจมากที่ได้มาเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่และแน่นอนเป้าหมายกับการมาเล่นรายการนี้เพื่อคว้าแชมป์กลับประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น โดยดาวเตะตัวเก่งของนาโกย่าแกมปัสเอสที่พร้อมจะลงสนามในวันพรุ่งนี้ประกอบไปด้วย เซโกะนาราซากิผู้รักษาประตูและกัปตันทีมมาคัสทูริโอทานากะกองหลังลูกครึ่งญี่ปุ่นบราซิล จุนโกะฟูจิโมโตะมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์และกองหน้าตัวเก่งอย่างเคอิจิธรรมดะพร้อมลงล่าตาข่าย แม้จะแอบเสียดายตรงที่ว่าแฟนบอลชาวไทยจะไม่ได้ยลโฉมโจซัวเคนเนดีกองหน้าเจ้าของดาวซัลโวสองสมัยในศึกเจลีกที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจนอดลงช่วยทีม คราวนี้เรามาดูความพร้อมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าของแชมป์ลีกคัพสองสมัย หลังจากที่เพิ่งเอาชนะบิดเบนโรอาในเกมเพย์ออฟแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมกับได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในถ้วยใบใหญ่ของเอเชียเป็นปีที่สองติดต่อกันซึ่งจุดนี้น่าจะทำให้แชมป์ซ้อกล่าวมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมก่อนลงเตะในเกมนี้ และแม้ว่าผลงานในช่วงอุ่นเครื่องก่อนจะเปิดฤดูกาล สองพันสิบสาม จะกระท่อนกระแท่นไปบ้างแต่โดยรวมเกมที่ปราบบิสเบนโรอานักเตะของบุรีรัมย์ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ได้เป็นรองเลยแม้แต่น้อยดังนั้นน่าจะทำให้แฟนบอลพอจะอุ่นใจได้บ้าง โดยโค้ชแต๊กอรรถพลบุษปาคมกุนซือใหญ่ยังมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าขุมกำลังชุดนี้ที่เป็นชุดผสมระหว่างนักเตะใหม่และนักเตะเก่าจะสามารถต่อกรกับยอดทีมจากเจลีกทีมนี้ได้เป็นอย่างดีแน่นอนและประกาศขอป้องกันแชมป์โตโยต้าพรีเมียร์คัพเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนซีซั่นใหม่กำลังจะมาถึงด้วย ความพร้อมล่าสุดนั้นกำลังเช็คความฟิตของสองดาวเตะตัวเก่งอย่างแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์กับชาลิวชับปุยที่มีอาการล้ามาจากเกม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟ แต่ตำแหน่งอื่นๆนั้นน่าจะได้ลงกันครบครันไม่ว่าจะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินนายทวารมือหนึ่งที่เซฟลูกจุดโทษสามครั้งจนได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมพบกับบิสเบนโรอาธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายจอมลุยของทีม สุรัตน์สุขะมิดฟิลด์ตัวตัดเกมและสุชาวนุชนุ่มจอมทัพของแชมป์ซอกกราวและหัวหอกตัวเป้าอย่างโกรันเยอโควิช ศึกแห่งศักดิ์ศรีในถ้วยโตโยต้าพรีเมียร์คัพ สองพันสิบสอง ที่วัดศักยภาพ สอง ทีมจาก สอง ประเทศ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับนาโกย่าแกมปัสเอส ผลจะเป็นอย่างไรนั้น สิบหก กุมภาพันธ์นี้รู้กันแน่นอนครับ